มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี สร้างความประทับใจ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าสู่จังหวัดที่ใหญ่ของโลก ที่จะสร้างความประทับใจและภาพจำสู่คนทั่วโลก
ข้อมูลนั้นไปบอกเล่าให้กับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ของเราได้เตรียมความพร้อมเตรียมโรงแรมของเราเนี่ยถูกจองไปจนถึง งานบุรียานยนต์ทางเรียบระดับโลกนะคะชิงแชมป์โลก โอ อาร์ Thailand Grand Prix ของวันที่ แปด กันยายนค่ะ เราจะมีความชัดเจน วันนี้เราเริ่มกันคุยกันก่อน ก่อนที่จะมีประชุม เพราะว่าทราบว่าจะมีการประชุม
โฮมสเตย์เนี่ยเรามีข้อมูลหมดแล้วนะครับเรามีข้อมูลหมดแล้ว แล้วก็รวมทั้งในเรื่องของที่จอด
ท่านผู้แทนผอแล้วก็ สวัสดีทางเครือข่ายพี่น้องสื่อมวลชน
อยากจะให้พี่อยากจะให้พี่แหม่มแลกเปลี่ยนในเรื่องเกี่ยวกับ รถ ambulance ของเรา
นะบางจุดที่อย่างส่วนใหญ่ปีแต่ละปีเนี่ยสมัยจะอยู่ในโค้งสามจุดเนี้ยก็จะมีเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวต้องเข้าใจเหมือนที่พิธีว่านะว่าแต่ละชาตินะคะแต่ละคนเนี่ยเขาจะจะจะแตกต่างทันเวลาแล้วก็ดูขั้นตอนของกันคือทุกนาทีที่เราทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยจะต้องถูกต้องและชัดเจนพิธีเล่านะว่าในเรื่องของ นักแข่งนะที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย เขาไม่ไม่ไม่ให้เราเตะตัวเขาเลยนะเขาไม่ให้เราเตะเขาเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งเขาต้อง save ตัวเขาเองนะคะอันนี้ในส่วนนี้คืออพอเวลาตรงเนี้ยเราจะต้องเป๊ะเรื่องเวลาแต่คนไทยไม่ค่อยเป๊ะเวลาเท่าไหร่แต่ถ้าเราสามารถที่จะฝึกวินัยตัวเองได้
MotoGP สามปีแล้ว ปีนี้ปีที่สามผมในฐานะคนที่อยู่ในพื้นที่ก็จะเป็นคนประสาน
แต่ว่าในหลาย ๆ ภาคส่วนวันนี้ที่มาก็คือเป็นหน่วยงานประจำที่เบื้องต้นอยู่แล้วเรามีอยู่แล้วที่จะช่วยงาน MotoGP ของเราให้ยิ่งใหญ่นะ
ต้องมี เป็นเป็นการยอมรับว่าสามารถทำหน้าที่ล่ามได้โดยตรงนะครับ ก็จะใช้ของอาจารย์